โอเคครับกลับมาอีกรอบครับเมื่อกี้เพื่อนหลุดนะครับ
เดี๋ยว เออ
โอ้โห
กลับมาอีกรอบ
เป็นอะไรที่ไม่ดีเลย
อ่ะเข้า map ให้เรียบร้อยก่อนเข้า map ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะค่อยเปิดคลิป
มา อ้าวเจ๊อยู่ไหน
เขายังไม่ได้เปิดคลิปแล้วน่ะ
เออ
เอ้เร็วดินี่คลิปเขามี delay 3 วิด้วยนะ
กดจอยไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ E G E G
เขาลวง
C P C K เอ้ย C
อะไรนะ E G E
P C
E E อะไรนะบอกมาเลย
แล้วก็ E
P
E
G G C
บอกมาเลย
T C X
A
เจอไหมเจอแล้วครับ โอ้โห
มาเข้ามา
เลิกยกเลิกโอเค
ผมเป็นไอ้นี่สายเฮฟวี่นะครับ
โอเคมาเริ่มเลย
โหเป็นเฮฟวี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออเจ๋งวัดดีจับมือ
ก็สวัสดีครับงั้นวันนี้เราก็กลับมาต่อกันอีกรอบครับไม่รู้จะลากลงมาทำไมโอเคครับงั้นเราเริ่มแมปกันเลยครับ
เริ่ม โอเคก็กลับมาอีกรอบละ
เพิ่งหลุดไปเมื่อกี้ดิ
4 3 2 1
กลับมารอบสองโอเค
มา
ซึ่งเมื่อกี้มันน่าจะเป็นเพราะการเน็ตหลุดเพราะว่าตอนนี้นั้นเราใช้เน็ตอันเดียวกันหรือเปล่า
ทำไมไม่เกิด continue อ่ะ ไม่
มันถ้าเกิด continue มันก็เล่นคนเดียวสิครับ
ผมกำลังโหลดSkype อยู่
อ๋อคุณดึงเน็ตใช่ไหมครับเนี่ย
เพื่อความสะดวกเวลา เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเดี๋ยวหาว่าผิดเวร
อันนี้เราอยู่โรงเรียนกันนะครับนี่ <laughs> ใช้เน็ตโรงเรียน
ต้องเปิดเผยครับต้องเปิดเผย
ผมใช้เน็ตโรงเรียนนะครับนี่
เราเซนเซอร์ประถมนะอ้าว
ใช่ครับ
ถูกกลับ
นี่เดี๋ยววันหลังถ่าย
ไม่เป็นไรครับ
ก็ยังเปิดเผยช่างแม่งนะคะก็
รูปให้ดูเลยว่าเล่นเกมที่โรงเรียนนี่
ครับครับ
ผมจะพยายามหยาบน้อยที่สุดนะครับ
ครับครับ
อึ๊บ
แล้วมันก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ
ปวดขี้ว่ะ
ผมก็เดินเข้าห้องน้ำแล้วก็
ก็มันเป็นคำหยาบนิดหน่อยนะสำหรับคำว่าขี้เราก็ต้องพูดว่าอุจจาระไม่ก็อุนสจิก็ได้นะ
นั่งเล่นไปด้วยแล้วก็ไป
กราบงามๆผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับอ๋อของผมมันก็เป็นอย่างนี้ครับมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วครับ
เอามาแล้วใช่ไหมคะ
ทุกคนพร้อมแล้ว
เดี๋ยวรอบัสก่อนครับคุณบัสครับเครื่องคุณไม่โหลดเหรอครับ
ฮัลโหลเขาไม่มาหรอ
มันสวยแล้วครับ
แย่แล้วไอ้บัตตายแล้วบัต
งั้นเดินไปก่อนเลยเขา
โอเคครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะฮะ
เล่นกันอยู่แค่สองคนเราก็ต้องอยู่ให้รอดพี่
ก็ นะครับ แหมซึ่งผมก็จะกลับไม่เริ่มใหม่นะฮะผมขี้เกียจมากเลยโอ้โหเนี่ยเดี๋ยว
เออ
เครื่องรีเรียบร้อย
เราต้อง เครื่องรีนะคือเครื่องคุณบัสเขาเนี่ย
เฮ้ยเอา
อะไรนะ C
เขาเรียกว่า
เจ๊
อะไรนะ
จะตุ๋น
ระเบิด
ลืมเลย
แดกมากเลยฮะ
ฟีด
P E
ทำไมครับทำไมครับ
ลืม
โอ้
โอ้
โค้ดสามตัวแรก
โหแล้วยืน โอ้โหใช้ minigun เลยเหรอครับเนี่ย นี่บ้านคุณรวยแล้วเนี่ยมี minigun ใช้เนี่ย
เครื่องรีนะฮะขออภัยด้วย
อ๋อเครื่องคุณบัสเขาก็
อย่างนี้มันต้องถอน
รีหูนะฮะ
เฮ้ยเจมีตัวอะไรในเครื่องด้วยเว้ย
ใช่ครับใช่ครับ
โค้ดอะไรนะเมื่อกี้ลืม
อ๋อเดี๋ยวสร้างโค้ดใหม่ครับมันเข้าโค้ดเดิมไม่ได้
เฮ้ยมาแล้วเจ โอ้โหมาเป็นพวกเลยเจเอ้ย
โอเคนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับจิ่ง
เอ้ย
Amazing คนเดิมนะฮะ
แล้วก็อยู่กับผมดิ
นั่นแหละครับคุณกิว
อ่ะ
TX นะฮะ
H
น้อง TH นะฮะ
นี่ฮะผมตายตรงนี้แล้วก็หลุดเป็นแบบนี้
นะครับคุณบัตเขาก็ตายตรงนี้แล้วเขาก็หลุดนะฮะ
มาแล้วครับ หนอนชาเขียวครับ
นอนใบชาเดินไปเดิน
ผมเป็นเฮฟวี่ผมต้องเข้าไปบุกครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยว ค้าง โทรศัพท์ค้าง
คุณสู้กันไปเลยครับเดี๋ยวผมจะยืนเล่นนะฮะ
เดี๋ยวจะเหมือนวันก่อนนะครับคุณเจที่ medic ต้องเข้าไปบุกนะครับ เป็นอะไร
เอาวันนี้มันเป็น heavy ครับมันคุณก็ต้องบุกอยู่แล้วครับ
มันจะเป็นอะไรที่ดวงซวยมากเลยครับคุณเจ
ผมจะทำให้
คุณเจครับ คุณก็ช่วยผมบ้างสิผมจะตายเนี่ย
แต่ผมเป็น scout นะครับ
ผมจะทำให้เครื่องผมไม่แหละ
ผมเป็น scout ผมไม่ใช่สายบุกอะแต่ผมก็บุกได้บุก
โอเค งั้นผมขอเลือดกล่องนี้นะครับ
ไอกล่องพยาบาลแม่งหยุดเลย
คุณเจ
โอเคฮะ
ผมไม่หยุดเลย
คุณเอาไปเลยครับเพราะว่ามันคนละอันกันครับแม้แต่ว่าเราจะเล่นอยู่ด้วยกันแต่ถ้าเกิดอีกคนนึงเก็บแล้วของมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเกม
ไฟเยอร์มาแล้ว
เปลี่ยนปืนดีกว่า
นี้มัน ข้อเสียตรงนี้แหละครับ
ปืนที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนะนี่ เล่นเลเวล2มาเลยให้
อ๋อเพิ่งเล่นอยู่
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้ว
เจเป็นสายบุก
และ
สายมาจากระยะไกลใช่ไหมครับ
กดเลยโอเคลงไป
ใช่ครับ ยังก่อนครับเดี๋ยวผมยังไม่ลงนะเมื่อวานผมก็เล่นกับคุณเจ๋งนะแล้วคุณเจ๋งเขาก็สื่อสารไม่รู้เรื่องนะครับผมจะบอกให้เขาลงไปแต่เขาก็ไม่ได้ลง
อ้าวเองนี่งั้นลงก็ได้ครับเปล่า
ครับเร็วแล้วครับโอ้โหตอนนี้ผมเห็นคุณวาร์ปเลยครับ
ไปแล้ว
โอเคครับผมตอน
ใครเลือดน้อยมาเลย นี่แหละครับคุณเจที่เราคุยกันไม่รู้เรื่องตรงด่านรถไฟนี่ครับ
ผมเลือดน้อยสุดนะผมไม่ได้เล่นเลย
อ๋อตรงนี้ผมเดินกลับบ้านครับ
มาละไอ้นั่น
อ๋อ
เดินเข้าเดินออกอยู่ได้ครับคุณเจ
เอ้ยเล่นด้วยดิ
เอาคุณเจมันมาแล้วคุณเจ
แล้วเราก็
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่น
ไม่เป็นไรครับมัน รีแล้วครับมันรีแล้วครับ
อ๋อได้กล่องมาจากไหนวะ
ด้วยเล่นด้วย
เอาแล้วคุณไปไหนแล้วนะครับ อ๋อคือคุณยังไม่ได้ขึ้นรถไฟใช่ไหมครับ
อ้าว
งั้นคุณขึ้นรถไฟไปเลยครับ
ไม่ได้
อ้าว นี่มันบั๊กนี่หว่าคุณเจ
งั้นคุณรอก่อนครับเดี๋ยวรถไฟมันหยุดแล้วคุณก็เดินเข้ามาครับ
เฮ้ย หยิบมันได้ไงวะ
เดินเข้ามาได้ไหมครับ
ไม่ได้ว่ะ
โอ้ตอนนี้เข้ามาไม่ได้
อ๋อมันเล่นมันไอ้นี่เคลื่อนที่อยู่ คุณเจครับอย่าสั่นขาสิ
อ๋อเฮ้ยแต่ตอนนี้ผมเห็นคุณเดินมั่วอ้าวหลุดอีกแล้วครับ
อ้าวคุณเจหลุดอ้าวผมก็หลุด
อ้าวเฮ้ยมันไม่ได้กู
งั้นเราเลิกต่อกันนะครับแค่นี้ละครับบ๊ายบายเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวมาต่ออีกรอบนะครับบ๊ายบาย